รื่องนี้มันดีเรื่องนี้ฉันเด่นฉันต้องได้รับหนูไม่เคยคิดแบบนี้เลยค่ะจริงๆนาวอ่ะน่าจะ ดังได้มากกว่านี้ถ้าไม่มีแฟน
ไร้ยาง ไร้เยิ้ม คุมมันมั่นใจ แป้ง บี เอส ซี Smoothing Matte
สวัสดีค่ะนาวทิสานาฏสอนศึกค่ะ ใช่หลายคนก็จะเหมือนแบบบางคนก็เบื่อแล้วเนาะแบบนาวแต่งชุดไทยแต่งอะไรอย่างเงี้ยที่รับเล่นเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แบบชุดไทยแล้วเรียบร้อยไม่สู้คนแต่ว่ามันมีความแสดงอิทธิฤทธิ์แสดงอภินิหารมีความร้ายนะคะก็เลยลอง มันก็ไม่ได้เชิงว่าแบบถนัดหรือว่าเราไม่ได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ก่อนหน้านี้เราเล่นเป็นคุณเมย์มาเนาะเป็นคุณเมย์มันมีความแบบร้ายๆมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว feedback มันค่อนข้างโอเค ที่คนอยากเห็นเราแบบลองพลิกมาดูสู้คนบ้างอะไรบ้างเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่คนก็จะได้เห็นแบบนั้นเหมือนกัน
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่พีเรียดที่แบบเลิกเลิกแต่ว่ามันดูมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ค่ะมัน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 เหมือนแบบมีความแค้นมีความร้ายมีความโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความยากมากน้อยแค่ไหนกับเรื่อง
เอ่อถ้าเป็นเรื่องของ ซี จี เนี่ยเรา ค่อนข้างชินกับคุณเมย์มาแล้วเพราะว่าต้องเล่นกับงูต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีแบบว่าเวลาที่เราแสดงอภินิหารออกไปอะเวลาที่เราเข้าฉากปุ๊บเหมือนเราแวบเหมือนเราวาร์ปมาแล้วเราก็ต้องนิ่ง พอนิ่งเสร็จเราก็ต้องออกเพื่อที่เขาจะได้ไปทำว่าเราแบบวาร์ปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะขัดกับอารมณ์เรานิดนึงบางทีเราแบบทำอารมณ์อยู่แล้วก็พอคัดเราก็ต้องรีบออกแล้วด้วยชุดที่มันแบบอาจจะเดินยากหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะเออมันเป็นช่วงเทคนิคมากกว่า กับน้องบิวเนี่ยเราเคยร่วมงานด้วยแล้วก็จะรู้ดีทราบดีว่าน้องอ่ะเป็นคนตั้งใจทำงานเวลาเขาอยู่ในมุมเขาอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบลองเล่นลองอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะทราบดีว่าน้องแบบเออทำทำการบ้านมาอะไรเงี้ยน้องการ์ตูนนะคะก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกันค่ะคือเราเจอน้องตามงานช่องอยู่แล้วอะค่ะแค่ยังไม่เคยร่วมงานกันแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรก ก็ดีใจที่คนคิดแบบนั้นนะดีใจที่คนแบบเออนึกถึงเราในในเชิงนั้นมันมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกคือหลายๆคนที่ว่างก็จะมีละครหลายๆคนที่ไม่ว่างก็ต้องตกไปของคนอื่นคือมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นวัฏจักรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมันไม่ได้แบบว่าละครฟอร์มใหญ่ต้องเป็นชั้นหรือต้องเป็นเธออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบหนูแบบหนูไปเรื่อยๆคือแบบอะไรที่หนูอยากเล่นอะไรที่หนูอยากทำอะไรที่หนูไม่เคยลองอ่ะหนูก็อยากลองแค่นั้นเองหนูไม่ได้มองว่าแบบเรื่องนี้มันดีเรื่องนี้ฉันเด่นฉันต้องได้รับหนูไม่เคยคิดแบบนี้เลยค่ะหนูมองว่าแบบทุกคนอ่ะมันมีบทเท่ากันมันเด่นเท่ากันแล้วมันทำให้ละครมันสนุกแค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มองว่าแบบพระนางแล้วเขามองบทมององค์รวมทุกอย่างใช่ค่ะ หนูเคยเห็นคอมเมนต์นะว่าเหมือนแบบจริงๆนาวอ่ะแบบน่าจะดังได้มากกว่านี้ถ้าไม่มีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยมองนั้นเลยนะมันก็คือชีวิตจริงอ่ะคนเรามันก็ต้องมีความรักคนเรามันก็ต้องมีแฟนมีรักมีเลิกมีอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างการทำงานก็คือการทำงานหนูมองตรงนี้มากกว่าอาจจะด้วยคู่เราไม่ได้หวือหวาไม่ได้เปิดตัวแรงนะคือเราต่างคนต่างทำงานแล้วเราทำงานในอาชีพเดียวกันเราก็เข้าใจ
กี่ปีแล้วความรัก
เก้าปีค่ะ
เก้าปี คิดเรื่องแต่งงาน
<laughs> มันก็ต้องมีการแต่งงานอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิด
จินตนาการไหมว่าเราอยู่เจ้าสาวมันจะเป็นยังไงเราอะไรยังไง
เราอาจจะใส่ชุดเจ้าสาวมาจนเราไม่ได้จินตนาการแล้วแล้วเราก็คิดว่าชุดแบบนี้ถ้าเราแต่งงานเราจะไม่ใส่เพราะว่ามันเดินยากมันหนักมันเจ็บมันอะไรอย่างเงี้ยเราขอใส่ชุดที่สบายๆ
มันทำมันทำให้รู้สึกอยากเห็นว่าเฮ้ย
ว่าเราจะเป็นยังไงใช่ไหมของเรา
งานแต่งงาน นาวจะเป็นยังไงนะถ้าเรา
ชิลหนูพูดเลยชิลธรรมดาไม่มีอะไรเลยเราคุยกันตลอดนะเอาจริงๆเราคุยกันตลอดเวลาที่เห็นคนแต่งงานเห็นคนขอแต่งงานมันเป็น
ชิลเลยใช่ไหม
moment ที่ดีค่ะเป็น moment ที่ดีแต่เราก็จะมาแบบคุยกันว่าเออเรายังไม่พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความรักเก้าปีเราถนอมมันยังไงเราดูแลมันยังไงมันถึงได้แบบ
คือเราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองอะค่ะไม่มีความรู้สึกที่ที่เราไม่ใช่ตัวเอง การที่เราอยู่กับใครแล้วเราเป็นตัวเองแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อะนั่นน่ะคือ safe zone นั่นคือความสุขเราแล้วพี่เขาเป็นคนใจเย็นมากเป็นคนมีเหตุผลไม่ว่าหนูจะทำอะไรพี่เขา support หนูทุกเรื่องจริงๆ
มองความรักของนาว เราให้นิยามความรักว่ายังไง
นิยามเหรอหนูไม่มีคำสละสลวยอะไรแบบนั้นเลยเอาจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนเราเข้าวงการใหม่ๆเลยนะเวลาใครถามความรักเหมือนต้นไม้ถ้าแบบรดน้ำก็จะโตอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็ใช่แหละเวลาเราอ่านหนังสือเราก็จะเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอะหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่หนูแค่รู้ว่าคนเนี้ยมันคือ
เอาแต่
safe zone ของเราคนเนี้ยมันคือคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าเราจะตื่นขึ้นมา ขี้ตากังเป็นสิวหรือเป็นอะไรอ่ะเราไม่เคยมองว่าเราแบบเราต้องอายเราต้องสวยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เขารับได้ทุกอย่างที่ที่เป็นเราก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องกำจัดจำกัดความมุมมองความรักว่ายังไง <laughs> ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าอยู่ด้วยแล้วเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นาวผ่านผ่านผ่านเจ็ดปีที่เขาบอกว่าเอ้ย
อาถรรพ์ใช่ไหม
อาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยเออเราเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้หรือว่ากลัวหรือว่าอะไร
เคยถามพี่นิวนะแบบเออพี่เจ็ดปีแล้วมันจะแบบอะไรไหมเพราะว่าพอถึงเจ็ดปีปุ๊บอะมันไม่ใช่แค่เราที่ถามมันเองพี่ๆนักข่าวก็ถามถูกไหมเออว่าเราก็แบบยังไงวะพี่เขาเขาก็จะแบบว่าถ้าวันนี้มันดีพรุ่งนี้มันก็ดีเขาพูดแบบนี้เสมอตั้งแต่ตอนช่วงที่คบกันใหม่ๆมันก็เลยทำให้เราไม่ได้มองตรงนั้นถ้าวันนี้เราโอเคพรุ่งนี้เราก็โอเคพรุ่งนี้เราก็ดีต่อให้เราจะเหมือนแบบถ้าวันหนึ่งมันต้อง ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ไม่ได้คบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูกับท่านถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ หนูกับพี่นิวก็คงเป็นคู่ที่เลิกกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่า เพราะว่าทุกวันนี้มันมีความสุขดี
เราดูนิสัยดูแบบแมนแมนกว่ากว่าพี่นิวไหมพี่นิวเขาดู soft ๆกว่าเรา
ใช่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 เป็นคนตรงๆเป็นคนตรงๆเป็นคนซื่อตรงต่อความรู้สึกมากๆ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องสร้อยนาคีนะคะ รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝาก ซี จี ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราแบบว่าเต็มที่กันมากๆค่ะ